Get ready.
4D Box
เว้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เว้ยเว้ย
เผลอ
คีบ ผมขอโทษ
แทนที่จะบอกไม่เป็นไรครับขึ้นอยู่กับว่าซ่อนที่ไหนดีกว่า
ใช่เพราะว่าเป็นแก้วน้ำมันวิ่งเร็วมากเลยท่านนะผมเอาลูกซองยิงไล่ยิงไม่โดน
อืม ลูกซองจะยิงโดนแม่ท่าน
<laughs> เห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วแต่ไม่บอก
ไม่มีท่านโอ้ตาฝาดหรือเปล่า
ใครวะแก้วแก้วอันนี้ใครโอ้โหชื่อนี่
ไม่มี ผมไปไกลแล้ว
ไม่ใช่ท่านแบง
เออท่านเกสเหรอ
<laughs> เจอผมเจอท่านเกต <laughs> แต่ผมไม่บอกอ้าว
บินไปไหนท่านบินไปไหน
โอ้โหแก้วชนโต๊ะขยับได้
โอ้ my god เสียงอยู่
อือหือ
โอ้
ใกล้
อือหือ
ท่านเกสอย่าบอกนะว่าแถวนี้
พวกท่านนี่แอบแนบเนียนดีจริง
ไม่มั้ง
ลูกซองผมยิ่งเป็นคนยิงไม่ค่อยโดนอยู่ด้วย
ก็แก้วคู่นี่
บอกเลยว่ายากบอกเลยว่ายาก
อ๋อแก้วคู่เหรอแก้วทั้งคู่เลยใช่ไหม
เออ
แสดงว่าเกมนี้นี่ถ้าจะวิ่งแบบบันเทิงนี่น่าจะเป็นแก้วเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าผมเอามา
ไม่ใช่ท่าน จะเป็นแก้วกันหมดเลยเหรอรอบนี้
อุ้ย อ้าวพี่เกดสวัสดีไปไหน
อ้าว
ดัน
เตรียมตัว
ๆสวัสดีคุณครูสวัสดี
ท่านเกสอยู่ตรงไหนวิ่งเข้า
สวัสดีสวัสดี
อยู่ไหนกัน
สวัสดีคุณครูสวัสดี
โอ้โอ้โอ้ได้เสียงอยู่ใกล้
เอา
สวัสดี
โอ
เอาปืนพกยิงมันจะโดนไหม
้
โอ้โห
ปืนกล
สวัสดีพี่เกด้
โอ ยระเบิดเลยเวรกรรม
เล่นระเบิดเลย
โอ้ย
นี่
เร็ว
เขาเรียกว่าเล่นใหญ่ใช่ไหม
โอ้โห
เออ
ท่านแบงค์โคตรเนียน
คือถ้าผมไม่ออกไปก็หาไม่เจอ
ใช่
อืม
เซ็ง
ตอนอยู่ที่เดิม
ทำได้ไงอ่ะ
จากสภาพน่าจะอยู่ที่เดิม
เกะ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  ได้แล้ว
คือท่านแบงค์อยู่แถวๆโซฟา
บอกด้วย
ใช่โซฟาก็มีเพียบ
แล้วก็แบบโซฟาแล้วก็มีไฟสว่าง
มันก็มีกันหมด
มีกระถางต้นไม้อยู่ใกล้
มันก็มีกันหมด
ๆมีโต๊ะอีกเพิ่มเข้าไป
โต๊ะ
เพิ่งไลฟ์มาได้แป๊บเดียวเองค่ะ
ภาพเก่่งตามร้อนใจ
ใช
เอาละ
เกะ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 
ขนาด ขนาดสเปกเตอร์ยังหาไม่เจอโต๊ะไหนเนี่ย
อืม
โอเค
ย่อไปท่านย่อไว้ย่อไว้
จะเจอไหมเนี่ย ผมวิ่งไปดีไหมท่านครูน่าจะหาไม่เจอถ้าผมอยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวตอนนี้คุณครูเสียระเบิดไปแล้ว
เสียระเบิดไปแล้วคือยังไงผมก็ต้องวิ่งเอาลูกซองไล่ท่านแบงค์แล้วท่านแบงค์คิดว่ากระสุนผมจะไม่หมดเหรอเหลืออยู่57นัด
เออ นั่นสิ
ท่านแบงค์ก็ลองวัดใจดูแล้วลูกซองมันกระจายนะครับไม่ใช่ลูกโม่
ลูกซองยิง
แล้วท่านแบงค์ก็วิ่งเล่นทำไมเนี่ยจันจงเห็นจุดที่แกตายปะ
ใช่ เออผมเห็นอยู่
นั่นแหละ
ระเบิดตู้มตรงนั้นเลยเนี่ยเหรอตู้มตรงนี้ใช่ไหม
ใช
ผมมีรอย่ระเบิดอยู่
โอ้โหเดินอยู่นี่หว่า
ต้องล้างแค้นให้เกตนะ
ล้างแค้นถ้าเกิดยิงได้จะยิงให้
คือเอาชนะให้ได้ใช่ไหม
ถ้ายิงได้จะยิงให้
<laughs> เราเป็นแก้วน้ำ เราจะไล่ทุบกระบาลเขา
ได้ทุกกบาลเขาอะไร
เอาอะไรทุบครับ
แล้วแก้วน้ำเนี่ยเลือดหนึ่งด้วย
ใช่คือโดนทีเดียวตายเลย
ใช่แต่วิ่งเร็วนะ แต่วิ่งเร็วมาก
ความเร็วแตกมาก
แล้ววิ่งไปหาเขาทำไมล่ะน่ะ
ยิ่งเป็น ยิ่งเป็นขอดเล็กๆมันยิ่งวิ่งเร็ว
เอ้า ผมอยู่เฉยๆท่านกูเขาหาไม่เจอ ผมเลยจะวิ่งไปหาให้
ก็ปกติไม่ต้องวิ่งอยู่แล้ว
เจอ เจอแล้วเจอแล้ว spectator ตามเจอแล้ว
เฮ้ยนี่ ไม่ใช่แล้วมั้ง
เช็ดคอเช็ดคอเจอเช็ดคอ
โอ้
โอ้โหโอ้โหบินโอ้โห
Get over here!
อ้าวเอ้ยเอ้ย เปลี่ยนร่างกันทันหัน
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ดันเผลอดันเผลอไปกด
ไอ้คนที่ถือไว้ทำไม
ดันเผลอไปกด E เข้าเจริญ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ my god
ตายอันนั่นน่ะ
โอ้ยมัวแต่มึน
ดันเผลอไปกด E เข้า
เออเต็มเลยโต๊ะ
เมื่อกี้เนียนเลยท่านแบงค์
ใช่
Holy shit
มารอบนี้ท่านเกตกับผมจะหา แอบดีๆท่าน
หาคุณครูคนเดียวใช่
เย้
หาผมคืออะไรผมไม่มีความแค้นอะไรกับใคร
เดี๋ยวพี่แกเป็นแก้วน้ำอีกแน่เลย
มีของให้ เลือกเป็นด้วยเหรอเกมนี้
ใช่เลย
อีกถ้าแอบเป็นของแล้วก็ไปวางในเนียนนี่บางทีก็ไม่รู้เลยนะ
ใช่ใช่
ผมบอกเลยผมไปไหนไม่ได้จริง
ประเด็นคือ
เนี่ย
ประเด็นคือของแต่ละอย่างนี่ มันขยับไม่ได้แล้วมันกดได้แค่ไม่กี่อย่าง
มา
ๆใช่แย่เลย โหท่านเดินขึ้นมาท่านก็ฆ่าผมได้เนี่ยบอกเลย
ก่อนอื่น น่าจะมีคนอยู่ในห้องนี้
<laughs>
อะไรอะไรอะไรใครขำ ขำทำไม
ชาตินี้ไม่มีใครหาเจอ
อืม
แต่ถึงเฉลย
เกตพี่เกตพี่เกต
แต่ถึงเฉลยไปจะฆ่ายังไง
อืม อืม หาให้ละเอียดไว้ท่าน
เป็นไงท่านแบงค์ไว้
อื
สู้ๆท่านแบงค์สู้ๆผมบอกเลยว่าผมเป็นสิ่งมีชีวิตที่บั๊กแล้วออกไม่ได้ด้วย
ม มันคืออะไรปะ
คือยังไงก็ตายอยู่ดีท่านหนีไม่ได้
พยายามหาให้ละเอียดอยู่ อืม
คือท่านเห็นยังไงท่านก็รู้อ่ะเพราะว่ามันจะขึ้นชื่อเวลาเราเห็นชื่อเพื่อน
กด E ได้นะเราสามารถกด E จับของได้ท่านเกต
จริงเหรอ
คือเป็นการบอกว่านี่ไม่ใช่ ถ้าเราจับได้
โอ้ย
อื
ยอด
อืม
แหมอุตส่าห์ไม่ได้พูดเรื่องนี้
อย่า
<laughs> ความจริง
ผมนี่ไล่จับรัวๆเลยเอาปัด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 
ความจริงถึงไม่บอกนี่มันก็น่าจะรู้นะเพราะเมื่อกี้ท่านแบนนี่ห
ปัด ปัดปัด
ยิบโต๊ะแล้วแบบ <laughs> เป็นของถือโต๊ะได้
พี่เกสจะฆ่าผมไหมครับพี่เกส
ห้องนี้น่าจะไม่มี
เกสจะฆ่าผมไหมครับพี่เกสไม่พูด
อืม
พี่เกสทำไร
อืม ฮะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า
ใครเปิดประตูเมื่อกี้
ใครเปิดประตู
โอ้พี่เกตด้วยป่ะเนี่ยพี่เกตเดินขึ้นบันไดมาใช่ไหมเนี่ย
ห้องนี้ชัวร์เลย
พี่เกตเดินขึ้นบันไดมาใช่ไหมเนี่ย
ย้ายเจอย้ายเจอ
ใครถือลูกโม่อะ ท่านแบงค์อะ
เปล่าผมถือปืนกล เพราะมีคนเจออยู่แถวนั้นเหรอท่านเกสอยู่แถวนั้นอยู่แถวนั้นไว้ท่านอยู่ตรงไหน
อยู่แถวนั้นแหละแถวแก้วน้
แก้วน้ำเหรอในห้องนั้นเหรอ
ไม่เลยดีไหมคุณครู
เออตามสบายเพราะยังไงผมก็ตายอยู่แล้ว
เอานายก่อนไหม
ของผมเนี่ยพี่เก๊กกำลังยิงผมอยู่เลย
อยู่ตรงไหนอ่ะโอ้ได้แล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เขาเป็นอะไรท่าน
ำเป็นโต๊ะ
เป็นเก้าอี้ที่บัง
โอ้
ส่วนที่อยู่ของข้าน่ะ บ้านคุณครู
อยู่ห้องไหน ฮะ
บ้านคุณครู
คืออะไรวะเนี่ย
ท่านแบงค์ลองดูดีๆว่าบ้านผมหมายถึงอะไร
บ้านลิง
บ้านลิง
ไม่คิดดูดีๆคิด
บ้านคุณลุง
เอาแบบแนวสืบสวนเลยท่าน
บ้านเกย์ ในนี้ก็ไม่น่าจะมีบ้านเกย์
มีส่วนเกี่ยวพัน
นะบ้านของเกย์
เกแล้วยังไงต่อเกต้องอยู่ที่ไหน
เกย์ต้องอยู่ในรู
ไม่ลองคิดดูดีๆเกต้องอยู่ที่ไหน
เกชุดฟ้า
บ้านเกย์
เอาแล้ว
มัน อยู่ที่ไหนได้อะ
ท่านแบงค์
<laughs> ผมใบเพิ่มเมื่อกี้ผมใบเพิ่มเลยนะเกชุดฟ้า
ท่านแบงค์เอาแล้ว บ้านต้องอยู่ที่ไหนท่านเกชุดพระอาเบะต้องอยู่ที่ไหนท่านอาเบะต้องอยู่ที่ไหน
เกย์ชุดฟ้า อาเบะฮะ อาเบะต้องอยู่ห้องน้ำเหรอ จริงดิผมไม่เห็นเลยนะผมไปสำรวจรอบแรก เฮ้ยงั้นก็เนียนมากเลยเนี่ย โอเคท่านเกเราไปหาห้องน้ำกันดีกว่า แต่ผมไม่เห็นนะ
พี่เกตที่แบบว่าเอาปืนลูกโม่ยิงผมแล้วก็ตีผมตายคืออะไรพี่
เฮ้ ย ห้องน้ำมันก็ไม่ได้มีที่ซ่อนขนาดนั้นนะ
ท่านแบงค์ครับ
หืม
พี่ท่านแบงค์อย่าได้ความหวังเลยครับ
อืม
ท่านแบงค์ยืนอยู่นิ่งๆเลยครับ
อืม
เข้ามาตรงประตูก็ได้ แล้วยืนอยู่นิ่งๆนับ1ถึง 3นะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดู
หืม ทำไม อ่ะหนึ่งสองสาม
ไปแล้ว
โอ้โห โคตรเนียน เอาให้ตายแน่ไหนวะ นี่ ตาย
โอ้ย
ไม่ผมไม่เห็นนะเมื่อกี้
ก็คือประมาณว่า
มันเข้าไปละ
เป็นแก้วแล้วก็เข้าไปข้างในนั้นได้เลยทั้งที่ประตูเปิดไม่ได้
ใต้รูเหรอ เฮ้ย
มันมีร่องอยู่ข้างล่าง
โอ้โหงี้เองโกงมากเอาจริง
เอามั่งเอามั่งเดี๋ยวเราเอามั่ง
เอาเลยเอาเลย
อืม
ตอนนี้ก็แบบเปิดเผยที่อยู่แล้ว <laughs> ก็จะเริ่มมีการเอา
อืม
ขนาดมองอาเบะม่วงอยู่ในห้องน้ำ
ตาม
ตอนนี้เกดยังไม่ได้แปลงร่างเลยอะ
เราไม่ใช่
อืม
ใจเย็นครับพี่เกตเราจะ
เราไม่ใช่สายเอาชนะเราคือสายเกลียด
เรียนนะ
โอเคเป็นฝ่ายหาแล้ว
อืม
ถือปืนกลไว้ก่อนเลย ทำไมกล่องมันแปลกๆเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วคุยกันได้เดี๋ยวคุยกันได้เดี๋ยวก็ได้ โอ้เดี๋ยวก่อนคุยกันได้รีบไปไหนอยู่ไหนไวเลย
นี่
พี่เกต
เป็นนี้
พี่เกตแอบซ่อนอยู่แล้วพี่เกตอยู่ไหน
คุยกันได้ ตัวไว้
ฉันเป็นการเอ็กไซส์จริงๆเลย
อืม
อืม
รอดมาได้
พี่เกตอยู่ไหนพี่เกต
ทำได้ยังไงรอดมาได้โอ้
ประเด็นคือ ตัวละครมันไม่มีปุ่มชิปวิ่ง
ไม่บา บอกพี่เกตจะบอกไม่บ่า
ไม่บาละ
ท่านเกตเนียนมาก
พี่เกตเนียนจ๋า
ตอนนี้ท่าน
ค่ะ
ตบตบพี่เกตเลย
แบงค์ยังเป็นสิ่งเดิมหรือเปล่า
ไม่บอกค่ะ
ไม่หรอกครับ
ไม่บอกใช่ไหมเดี๋ยวเขาตามหาเอง
ใช่ ชาชาชา
ทำไม กระถางต้นไม้มันตกเต็มไปหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
มันมีอะไรเกิดที่กระถางต้นไม้ท่าน
ใครเขาจะเป็นเขาเป็นแก้วกันหมด
เออใช่
เมื่อกี้นี้เป็นกล่องนะท่านแบงค์
อ๋อ
เป็นกองลังนึกว่าจะเนียนไปอยู่ในกลุ่มลังที่มันไม่สีเหมือนกัน
ก็ไม่ใช่ครับผมเห็นลังมันเละเทะเลยตรงประตูอีกฝั่งอ่ะ <laughs> ก็เลยรู้เลยมันต้องมีใครเป็นกล่อง
ไปไหนแล้วเมื่อกี้ใครวิ่งอะไร ผมขึ้นกับพื้นผิวอะท่าน
เอ๋พี่เกดหลุดมาแล้ว สวัสดีค่ะ
นะ เมื่อกี้เสียงใครวิ่ง
พรุ่งนี้วันหยุด
คุณครูเจอแล้วใช่ไหม เออ
เรียบร้อยท่าน
ตบเอ้ย
เหลือท่านเกตคนเดียว
โอ้ท่านเกตเฮ้ยเนียนอยู่นะ
พี่เกตมันเจอโจรลงไปแล้วครับ
ดูธรรมดามากจะจับตาไม่ได้
ธรรมดามากแต่จับตาไม่ได้ที่ไหนเนี่ย
อืม
ห้องน้ำแบบที่บอกอะไรเนี่ย
ใช่ โอเคนอนดึกค่ะ
ลองคิดดู
คิดดูได้
ผมใบให้ข้างท่านเกตมีโต๊ะ
ฮะ
แล้วเหรอ
โต๊ะมันก็มีตั้งเยอะแยะ
โต๊ะท่านโต๊ะ
แล้วตอน
พี่เขาพิมพ์บอกว่า โอ๊ยเพิ่งตี 1:41เอง
พึ่งใช่ไหมพึ่งใช่ไหม
เย้
เพิ่งค่ะเพิ่ง
อืม
โหอีกตั้ง2 นาทีอะเกดว่าเกดไม่รอดแน่ๆเลยอะเลือดแค่หนึ่งด้วยอะ
มัน
อาจจะรอดได้นะท่านอยู่จนถึงได้ผมยังเซอร์ไพรส์เลยทำไมไม่เห็น
มีอะไร
เออเลือดมันแค่หนึ่งอะ
อืม
โอ้ย
สบายว่าจะฝากเกอ
เขารู้หมดว่าเป็นของเล็ก
อ้าวโหย
อืม
บอกไปบอกเลือดไปกรรม
แมวน้ำไม่ทำ
เกดสู้
มัน ก็มีของไม่เยอะนะไอ้พวกเล็กๆเนี่ย
ตอนนี้เห็นคนถือลูกซองอยู่ใครถือลูกซอง
คุณครูนายอยู่ไหนหยุดนิ่งดิ
อยู่เฉยๆเนี่ย
เออตรงไหนนะ
จะเปิดไฟส่องแล้วเนี่ย
เออ
ใต้ท้องทะเล จะเปิดไฟส่องเลยเพื่อหา
เดี๋ยวคุณครูอย่าเปิดไลฟ์เกสสิคุณครู
เปิดไฟทำไมท่านปิดไฟแสงสว่าง
คนละไลฟ์
สวัสดีค่ะยังไม่นอนค่ะ
เปิดไล่พี่เกสเนี่ยเปิดไล่พี่เกสในไอ
ตอนนี้พี่เกเล่นอยู่กับ ท่านแบงค์ Bankgarmo ฮีโร่ซาซา
อย่าเถอะ
ฮีโร่ซาซาเลยนะ
กับคุณครูเกนเกมเมอร์แล้วก็โซระเอาอีกค่ะ
โต๊ะ
ครับผม
ก็ProGresS 89 เหมือนกันค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นตรงดีโต๊ะ
ไม่เจอกันจริงนะ
ท่านแบงค์
รอดได้ยังไง
เกนอยู่นิ่งๆแบบนิ่งมาก
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
ขอยืนนิ่งๆดูปลา
โอ้ ทำอะไร
เฮ้ย
ใจเย็น
ครูเดี๋ยวยิงมั่วเดี๋ยวเลือดก็หมดตัวตายหรอก
เราจะวิ่งไปโชว์ไหมท่าน
ขอยืนดูปลาแบบนิ่งๆถ้าวิ่งตายแน่เลือดหนึ่งเท่านั้นเอง
20 วิแล้วโอเคท่านเกสเป็นกระถางต้นไม้ครับหาเอา
มันรู้อยู่แล้วนะแต่มันอยู่ต้นไหน
อ้าวเหรออันนี้รู้อยู่แล้วเหรอเวรกรรม
มันรู้อยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าหลบต้นไหน โอ้ยเกม
เจ็ด
พอมาด่านนี้นี่แบบ
โอ้
หาที่อยู่
จริงๆของมันก็น้อยนะมันก็ว่าไม่ได้น่าจะหาได้ง่ายยากอย่างนั้นเพราะของมันน้อย
ถึงจะพูดอย่างไงก็เถอะ
พันวินเลย
ชนะเลย
เย
คือแบบ
้
อยู่แบบโง่ๆเลยอะ
กระถางต้นไม้ข้างๆโซฟาง่ายๆเลย
โคตร
เขาส่งฟานไหน
ข้างๆโซฟาแบบตั้งเอาไว้เฉยๆอะ
อืม
เออ
ครูยิงใส่เกณฑ์แล้วด้วยทีนึงปึ้งแล้วเลือดจาก5เหลือ1แล้วก็เดินผ่านไป
เออ อืม
เอาคุณครูยิงมั่ว
รอดได้ยังไง
เอ้ยนั่นน่ะสิ
อืม
ผมคือกับพื้นผิวมาก
อืม
เออ กลมกลืนกับปึ้งผิว
เรามาหายัง
เริ่มหาแล้ว
โอเค อ้าวท่านมาตบผมทำไมเนี่ยเอา
เออตีกันเองก็มา
เดี๋ยวปัดยิงนะอะไรท่านสลาเห็นเหรอฮะเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
เดีย
เฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงตรงเสียงตบอะไรกันเนี่ยฮะ
อย่านะ
ผมรู้ผมเห็นนะสอดรู้สอดเห็นสอดเป็นสอดตาย
สอดเป็นสอดตายเดี๋ยวก็ตายจริงอะ
เดี๋ยวได้ตายจริงเดี๋ยวได้ตายจริง
ตอนนี้ผม
อืม อืมอืม
จะเห็น
เห็ด
พลังงานบางอย่าง
อืม
พลังงาน
ได้ยินเสียงหวดแล้วก็ต้องอยู่แถวนี้สิ อืม
เสียงหวด
อ
ไอ้ลูกวาว
ืม อืม
What?
อืม
ปวดไหมครับปวด
ในห้องน้ำอีกหรือเปล่า
เป็นไปได้เป็นไปได้เหมือนกัน
เราเปลี่ยนไปทุกที่
อืม
พี่เกสบอกสายย่อเลยค่ะ
โดย
อืม ทำไมกระถางต้นไม้มันพลิก
อืมครูเป็นใช่ไหม
นี่ ป้าท่านแบงค์ต้นไม้พลิกมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกันมั้ง
เดี๋ยวนะ
ท่านคิดดูดีๆนะกระถางต้นไม้มันล้มเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเป็น
<laughs> เอางี้เลยเหรอ
อ้าว ไม่ใช่เหรอ โอ้ย
ผมบอกท่านแบงค์แล้ว
หลอกกันได้
กระถางต้นไม้แค่เราเดินไปเหยียบ ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องอยู่แถวนี้สิทำไมกระถางต้นไม้มันอยู่แปลกๆรอบนี้
เสียง
มันขึ้นมาอยู่อะไรแถวนี้วะ
กระสุนปืนอะไรมันทำไมแบบมันดุดันจังเลยอ่ะเสียงกระสุน
ตรงไหนวะ
แบงค์ ของทุกอย่างอ่ะ
มองอยู่
เป็นสิ่งมีชีวิตและมีหัวใจท่านเจ็บเป็น
เจ็บเป็นใช่ไหมยิงให้ตายไม่ต้องเจ็บแต่ตายเลย
โอ้โห
ตายเลยด้วย พี่เกดดูดิท่านแบงค์โหดร้าย
นี่คือความแค่
เป็นอะไรจะ2 นาทีแล้วทุกคน
หนีปะวะ
อื ม เชิญครับเชิญครับขายน้ำครับ
เล่เข้ามาครับเล่เข้ามาอยู่ในพุ่มหญ้าที่สบายใจเหลือเกิน
<laughs> นี่ไปแล้วนะ
เฮ้ย
อะไรฟูๆอ่ะเต็มไปหมดเลยอ่ะบางคนหมดอ่ะ
อ้า
เอาละ
คุณครู
ต่อไปเราก็หาขายน้ำกันเถอะ
อยู่แถวนี้ใช่ไหม
คุณครู
ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
เอามา
แถวนี้บอกว่า อย่าขยับนะ
ท่านแบงค์รู้ไงว่าท่านแบงค์รู้ไตรู้ไต
ทำไมคนขายพืชนี่มันถึงได้ตายเร็วจัง
นี่
ไม่ใช่คนขายพืชเว้ยเขาเรียกว่ากรมปศุสัตว์และการไฟ
<laughs> มันเกี่ยวอะไรกับสัตว์เนี่ยเดี๋ยว
ท่านโซล่าเขาชอบเนียน ท่านโซล่าเขาชอบเนียน
ใช่ท่านแบงค์
ในนี้อีกปะวะ อย่าให้เห็นนะว่าอยู่ที่เดิม
<laughs> อื
โอ้ยผมเห็นคนเดินแล้วผมเห็นคนเดินแล้วใครวะเนี่ยอ๋อพี่เกตพี่เกตเดินไปพี่เกตเดิน
มไม่หรอก
ฮะ
ไป
ท่านเกตตรงไหนหยุดนิ่งไว้ผมจะตามไป
เดินไปพี่เกต เดินไปพี่เกตเดินไปเดินไปพี่เกต
อ๋อแถวนี้เหรอ
ซ้ายพี่ซ้ายซ้ายซ้าย
อ้าวเดี๋ยวใช่เหรอ
แอะอูอาเอื้อ
แกล้งทำเสียง
พี่เกตเลือดเหลือเท่าไหร่พี่เกต
เหลือ60ไม่เป็นไร
เนียนซะไม่เมีย
ปุ๊บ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 
เดินไปเดินไปท่านเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
อยู่ตรงไหนได้วะ
ตรงไปเลี้ยวซ้าย
อย่าให้เห็น
เอางี้1 นาทีนี่จะวิ่งเลย
โอ้โหเลือดสาดเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้โห
ไปแล้วไม่อยู่ที่เดิมแล้ววิ่งเล่นแล้ว
ฮะ ตรงไหนเลือดสาดตรงไหนเลือดสาด
ตรงหน้าลิฟต์ไงท่านแบงค์ที่ท่านเกิด
ฮะอ๋อเลือดสาดอ๋อเขาวิ่งอยู่เนี่ย เจอยังท่าน
ยังอ่ะ
วิ่งไปไหนวะเนี่ย
เมื่อกี้นี่ผ่านสองคนไม่เห็นเหรอ
มันเป็นแก้วนะหวะถึงได้ไม่เห็น มันเล็กได้ขนาดนั้นเลย
สิ่งมีชีวิตที่คิดได้และเจ็บเป็น
ท่านครูตอนนี้เขายังวิ่งอยู่ไหม
วิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่
ยังวิ่งอยู่ยังไม่เห็นอีก
ก็บอกแล้วไงครับ1 นาทีผมไม่ซ่อนแล้วผมวิ่งเลย
แล้วไม่ใครเห็นเลยท่านเกต
ไม่เห็นน่ะ
เขาวิ่งไปอยู่ตรงไหน
ผ่านแบบตรงที่เดิมเลยท่านแบงค์ลิฟต์ในตำนาน
โอ้เลือดเยอะมาก
วนอยู่ตรงไหนวะ และเลือดเยอะด้วยเหรอ
พี่เกตแบบตั้งใจเล่นแบบจริงจังยังไม่มาก
อื ม
เอ้ย เขาวิ่งหลบเราไปได้ยังไงเราวิ่งกันสองคน
ก็เนี่ยเลือดเยอะเนี่ยไม่เห็นดีเลย
เลือดเยอะต้องเป็นอะไรใหญ่ๆ
ผม ก็ผมวิ่งตลอดไงผมไม่อยู่ที่เดิม
นี่ยังวิ่งผมยังไม่เห็นเลยเนี่ย
<laughs> กลับมาแล้ว
เอาให้มันไส้
โอ้ ย โคตรโหดยิงยัดเลยอะ
โอ้เป็นแก้วน้ำแล้วบอกของใหญ่โอ้หาของใหญ่เวรกรรมเว้ย
ผมไม่ได้บอกของใหญ่นะ
ผมบอกแล้วว่าสิ่งมีชีวิตเป็นคิดได้และเจ็บเป็นแต่ว่าขยับไม่ได้
อืม มันไส้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นท่าน
อืม
การฆาตกรรมกันเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่ปิดฉากแค่นั้นเอง
โอ้โห อันนี้คือบางทีก็โหดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวตาก่อนเปลี่ยนตัวนี่ <laughs> เล่นพิเรนพิเรนแป๊บ
เรียบร้อยมีใครหาผมเจอแล้ววันนี้
ยังไม่ได้แปลงเลยอ่ะ
เออ
ไม่ได้แปลงเลยอ่ะ
อ้าวท่านยังไม่เป็นท่านต้องเป็นแล้วนี่เป็นหรือยัง
ไม่ใช่ห้องนี้
ยัง
เอา งั้นนั่นไงผมเห็นท่านเกตแล้วท่านเกตแถวนี้มีอะไรที่ทำได้อยู่ ท่านอย่าเพิ่งยิงท่านเกตนะ
อืมถึงไม่ยินทันเกณฑ์ผมก็รู้แล้วว่าทันแบงอยู่แถวนั้น
ผมไปอยู่แถวนี้ท่านรู้ได้ยังไง
เมื่อกี้ที่พูดอยู่แถวนั้นมีของ
เฉียด
ยังไม่ได้แปลงเลยอ่ะ
ทำไงดีท่านเกตเอาจริงๆแล้ว
ฮะ
ข้างหน้าเนี่ยสว่างสว่างมันก็เป็นได้นะท่าน
จริงเหรอ
อืม ท่านแบงกาโมอยู่ที่ไหนเหรออะ
ท่านระวังระวังระวัง
ระวังด้วย
ท่านเกตเป็นยังท่านเกตเป็นเอาเวรกรรม
พี่เกสสวัสดีครับ
ยังไม่ได้แปลงเลย
เดี๋ยวให้ท่านเกตเป็นแปลงร่างก่อน
โอ๊ย
อืม
ครับพี่เกส
ปิดประตูใส่ทำไมวะ
ปิดประตูใส่ก็มา
จะรอดไหมเนาะ
<laughs> เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ขอแปลงก่อนดิ
เห็นแล้วครับผม
ท่านไม่แปลงร่าง
ไปเลยพี่เกสหาที่แปลงเลย
เห็นอะไรท่าน
ผมเห็นแล้ว
หาไม่ได้เลยอ่ะว่าจะแปลง
ท่านไม่เห็นแล้ว เห็นว่ามาไม่หรอกมาแล้ว
<laughs> ท่านแบงค์อยากให้ผมยิงไหมอ่า
โอ้ยไม่มี โอ้ยยืนตามฉันว่างั้นตามมายศตามมา
เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่วิ่งแล้วเหรอ โอ้โห
ผมไปตั้งนานแล้วโอ้ไม่อยู่หรอก
นี่ค่าสายตา
เกือบไปแล้วไหมล่ะผมแกเห็นได้ยังไงกูตาเดียว
อืม
เห็นได้ยังไง
โอ้โห สีขาวในความมืดแบบนั้น
พี่เกสแอบนะ
เด่นเด่น
เด้อ
แอบดูค่ะ
อืมอันนี้น่าจะยังเป็นของเดิมแต่เปลี่ยนที่ซ่อน
ไม่มีแล้วท่านผมไปไหนตอนไหนแล้ว เฮ้ย
อู้น่ากลัว
เสียงใครยิงเสียงใครยิง
อู้น่ากลัว เกม Garry's Mod ค่ะ อันนี้เป็นด่านซ่อนแอบนะคะ เราต้องแปลงร่างเพื่อที่จะซ่อนแอบคนอื่นนะคะ
Prop Hunt
มาเรื่อยๆเลย
เฮ้ย
นี่ความจริงนี่
อะไรท่าน
ความจริงนี่ถ้ายิงไปนี่คือตายแล้ว <laughs> ผม
ปกติลีลาผมไปแล้ว
คิดจะปล่อยเองแหละ
แน่ดีมากท่าน
น่ารักจริงๆเลย ชื่อเกม Garry's Mod นะ
เราไม่ใช่สายเอาชนะเราคือสายเกลียน
อย่าก๊อปงานค่ะ
เดี๋ยวรู้เลยครับนากิโตะนะ
ตอน
2 นาทีแล้วเอ้ย1 นาที
แปลงร่างซ่อนตัว
52แล้วท่านแบงค์ใบหน่อยใบหน่อย
โอเคผมก็คือแก้ว
รู้อยู่แล้ว
โอเคโอ้ยสุดยอด
<laughs>
เป็นแก้วเหมือนกัน
โอ้โห
ตอนนี้ผมอยู่ในห้องที่มีของเยอะที่สุด
อยู่ตรงที่มีแสงอะค่ะ
อยู่ในห้องโถงรวมที่มีที่นั่งเยอะ
อ๋อ
โคตรโคตรโปรโมท
อยู่แถวแถวห้องน้ำอะค่ะ ห้องน้ำอะค่ะ
ห้องน้ำอะค่ะพี่เกตย้ำด้วยประเด็น
ๆอืม
ห้องน้ำปะวะเนี่ยแถวเนี้ย
ปัญหา นี่ปัญหาของไอ้แก้วนี่คือมันก้มมองโซฟา <laughs> แล้วแบบก้มแล้วมันก็ไม่ค่อยจะเห็นนี่นะ นี่ คานกันละนาวเลยนี่ เสียงอะไรคือตุ๊กตุ๊กเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ครูนายมาทำอะไรตรงนี้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ โยโย่ Minecraft เล่นไปแล้วเมื่อตอนประมาณทุ่ม 2
ทำไมยิงโต๊ะนี้เรา เดี๋ยวนะ
ระวังตายนะ
โต๊ะมันพังไม่ได้ท่าน
เอ๊ะ
โต๊ะพังไม่ได้โต๊ะพังไม่ได้
ติด
ปัน อ้าวโธ่ก็ว่าอยู่
มันติด
คือข้อสังเกตอย่างหนึ่งของเกม
โอ้
Garry's Mod ก็คือเวลาที่เรายิงบานสิ่งแล้วเลือดตัวเองไม่ลดนี่ก็คือใช่แน่นอน
เอาจริงท่านเกสเป็นไรผมไม่รู้เลยเนี่ย
เป็นแก้วค่ะ
แก้วนะ
อ๋อเอ้ยผมไม่เห็นตัวท่านเกสเลยตรงจากตรงเนี้ย มันอยู่ตรงไหนไม่เห็นจริงๆเนี่ย
อยู่ตรงไหนขนาด เพื่อขนาดคนเป็นด้วยกันยังมองไม่เห็นเลย
ผมเป็นแล้วผมยังมองไม่เห็นท่านเกสเลยโคตรเนียน
ทำไมอ่ะมันสามารถเห็นกันได้เหรอ
จริงๆ
ใช่เห็นไม่ได้ก็ spacebar ไปเรื่อยๆ
ไม่ถ้าเกิดผมตายแล้วผมสามารถเห็นได้ไง
โค
อ๋อ
นะ
นายยังมีปืนระเบิดไหม
อ๋อตายแล้วเหรอคะ
ตายแล้ว
ตายหมดไปแล้วหมดไปแล้ว
แต่ท่านเกสเนียนมากผมไม่เห็นจริงๆอ่ะคือเข้าไปลึกมาก
<laughs>
ห้องน้ำใช่ไหม
ข้างหลังนะคะอยู่ข้างหลัง
อะอ๋อโอ้โห
ห้อง
กลมกลืนกับพื้นผิวมากบอกเลย
รอดไปแก้วน้ำ
ที่ไหนเนี่ย
คนจริงมาก
ข้างหลังข้างหลังจากจานยักษ์ค่ะ
ฮะ
อ๋อ
โอเคตานี้ตาสุดท้ายก่อนเปลี่ยนตัวขอเล่นเกรียนหน่อย
ได้ก่อนเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดด่าน
หมดเลยไหม
ปาราลูกบอล
Murder เหรอคะ
ฮะ Murder ไหม
Murder Murder Murder
Murder มา Murder มาโอเค
Murder แต่เอาด่านนี้นะ
ได้มีปัญหาเยอะนี่
เดี๋
ดูต่อไป
จัดไป
ยวจบวันนี้ก่อน
ดูต่อไปมีน้องร้องเพลงยังที่เป็นไม่ว่า
มา
ไม่อา
มันจะนานเท่าไร
ขนาดนั้น อีกไม่นานก็เช้าแล้ว
<laughs> อ้าว
ทุกอย่างหมดสิ้นเยื่อใย ฉันไม่กลัว
ใครมาป่ะ
โคนิจิวะ
ความ
แน่ ไปไหน อย่ามีหน้าอย่ามี เอาเลย
บ๊ายบาย
เอาเร็วเอาเฮ้ยติดนี่ เวนไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้เดี๋ยว
เอ
ไปไหนเอ้ยเวิร์กเกิดได้บ้าง อย่าวิ่งเด้อ ไปไหน วิ่งเกิดได้บ้าง
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวติด
บ้า ยังไม่ได้ฟัน
โคตรบันเทิง
ฟันตุดขาเลย
พัดโตขาดเนี่ย
เย็น
โอ้ธรรมชาติมันช่างแสนโหดร้าย
ไปไหนท่าน ท่านก็วิ่งอยู่ได้ขอให้อยู่นิ่งๆยังไม่หยุดยังไม่หยุดเดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตายนะ
เป็นสิ่งมีชีวิตเล็ก
โอ้ เด่นขนาดนี้ยังต้องหยุดอีกเหรอ
คนผ่าน นี่แหละมันไส้อีกว่ายังจะโดดยังไม่น่ามาโดดนี่แน่ แต่คอยอะไรอีกเขาอย่างมองมัน อันนั้น
เอื้อ เอื้อ
มีน้ำเปลี่ยนอะไร
เอื้อ
ท่านจะจับอันอื่นทำไมเรา
ติด เอื้อ เอื้อ แอะ
มันไส้
โอ้โห
<laughs> จะเหลือแล้วแหมเป็นโต๊ะวิ่งไปมากลางห้อง
แล้วคุณครูพูดว่าโอ้โหแสดงว่าอยู่แถวนี้สิ
อ้าวยังไงยังไง
มีที่ไหนไม่มี
อย่านะอย่าเนียน
ไม่มีหรอกไม่อยู่ที่ไหนทั้งนั้นแหละ
ท่านครูเขาชอบเนียนเขาชอบเป็นอะไรที่เราคาดไม่ถึง
ผมกลมกลืนกับพื้นผิว
ผมเกณฑ์กับพื้นไหน
สร้างความปั่นป่วนไปตั้งนาทีนึง
บอกเลยว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักอบอุ่น
ตกใจหมด อะไรน่ารัก
มีหัวใจที่ดีและสตรองมากเป็นคนรักโลกอะนะ
เฮ้ยอะไร ใต้วะ
รักโลกอะเป็นคนรักโลก
ไม่น่าจะมีมันรักโลก
รักษาธรรมชาติ
รักษาธรรมชาติเอาเป็นต้นไม้เลย
มันก็มีอยู่แค่นั้นแหละค่ะ
รักษาธรรมชาติชอบพีกัญชาโดยเฉพาะ
แต่จริงต้นไม้นี่ก็หายาก
เอาเด็ดใบหญ้าของตัวเองมาสูดดม
เศษใบหญ้าของตัวเองตืดอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นต้นไม้หรือว่าสโมกวีด
Smoke weed every day
Smoke weed every day ตึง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 
กัญชาสักฝุ่นมาเพื่อน
ไหนฟะ
เอาสิเพื่อน
ตอนนี้เด็กๆทั้งหลายนอนก่อนเลยนะตอนนี้มีคนเมากาว
ทำไมเดี๋ยวกัญชากับกาวมันคนละเรื่องเลย
เมากาว
กาวตาช้างนั่น
ดูดกัญชาแล้วเมากาว
กาวตาช้าง
ดูกัญชาเมาขาว
ขอบคุณ
ตืดโอ้ นี่คืออะไรท่านนี่คืออะไร
คุณครู
ฮะ
ท่าน
เพนเถอะครู
คืออะไรท่าน
อะไรอะท่าน
อะ
หัน
อย่ามีหน้าอย่ามีหน้าอย่าวิ่ง
เอือ
ไม่เนียนนี่เป็นต้นไม้มาหลบอยู่หลังเคาน์เตอร์ท่าน
โอ้
ไอ้แบงค์โหดร้ายมาก
โอ้ ความไม่เนียน
โอเคไปเราออก
เรียบร้อยนะไป
โอเค
เปลี่ยนด่าน
ออกเปลี่ยนด่าน